สวัสดีครับพี่น้องปองโกพี่น้องปองไปมือนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินโอ้ครูมีมี่เป็นยังไงอาการ
อาการ
อาการเจ็บขาได้ยินครับว่าเจ็บขา
หัวเข่าครับ
หัวเข่า
ไม่ไหว
มันเป็นตั้งแต่
เกือบเดือน
เก็บเดือนแล้ว
ใช่
โอ้ที่ว่าเจ็บขา
เริ่มต้นก็คือนั่งทำงานอยู่นี่แหละ
โอ้
แล้วก็เดินไปเอาของในบ้านนี่แหละเดิน
เออ
เดินในบ้านน่ะที่เจ๊อ๊อกเคยเห็นนั่นแหละ
อืม
เดินไปแล้วหัวเข่ามันดังลั่น
เออ
พอมันลั่นนะมันลั่นอยู่ตลอดเลยวันนี้เวลาเราเดินมันก็ลั่นลั่นก็นึกว่าแต่มันจะวันสองวันหายเนาะ
อืมเห็นว่าเจ็บขาวะ
มาเป็นอาทิตย์ มาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์
โอ
เนี่ย
้
ตอนแรกเป็นไม่ไม่ปวด
มีปวด
ไม่ปวดตึงมันมันแค่ดังเสียงมันลั่นเฉยๆหัวเข่ามันลั่นเฉย
แล้วไปหมอว่าเป็นโรคอะไรกระดูกผุ
ๆอ่าหัวเข่าเสื่อมข้อเสื่อม้
โอ
แต่มันเพิ่งมาปวด
ครูมีมี่ต้องไปหาหมอกระดูก
ใช่ไปปรึกษาหมอกระดูกตอนนั้นแหละแล้วก็มันได้แต่รับยามากินเพราะค่าฉีดมันค่อนข้างจะสูงยาพวกนี้
ครับ ว่าจะไปเอามาถั่วอยู่นี่เห็นข่าวครูมีพี่น้องเดือดตวนศาสตร์เราเด้อนะครับผู้
เครียด
เฮ้อ
เครียดกังวลคิดไปทั่วกินกินก็มันคิดน่ะมันคิดไปทั่วเลย
ครับ
คือความกังวลเนาะคนอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่เป็นแล้วทีนี้เราทำอะไรมันลำบากมัน
อืม ว่าจะเข้าไปเล่นด้วยอยู่เห็นเด็ด
ก็ทำงานบ้างนิดเดียวก็พักผ่อน
ใช่กลัวไปรบกวนเวลานอน
นอนบ้างทำงานบ้าง
อืม
เนี่ยเพิ่งตื่น
<laughs>
<laughs> ก็เลยลุกๆ
เห็นทำชุด ปิดวงนี้จะได้โชว์ไหมชุดหรือว่า
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้เอาโชว์
โอ้เปิดฤดูกาลนู่น
ใช่
นะครับ
ได้ได้ได้เยอะแล้วนะ
อืม
ทำไปได้ได้เยอะแล้วรอแค่นิดๆหน่อยๆมาตกแต่งเพิ่งตื่นนะพี่น้อง
ครับ <laughs> ผู้มีมีเอาหน้าสดๆเลย
อันนี้เพิ่งเพิ่ง
แม่นเพิ่นว่าโอ้ยครูมีมี่ยังไม่ได้ล้างหน้าเราโอ้ยเอาบรรยากาศสดๆเลยครูจังดอก
มันเพิ่งปวดได้นี่ <laughs> เพิ่งตื่นหนวดมาเต็ม
แม่น
ก็เลยเอ่อตื่นขึ้นมาว่าจะหาอะไรกินแล้วก็
โอ้
เตรียมของเตรียมอะไรไว้พรุ่งนี้แต่ว่าไปงานพรุ่งนี้อยู่
ครับ โอ
ก็ต้องไปคุม้เด็กคุมอะไรให้อย่างเงี้ย
แต่เต้นได้เต้นไหมเนี่ยหรือว่าพักก่อน
ใจเนี่ยมัน
ใช่เข้าใจความรู้สึก
ใจเนี่ยมันสุดๆแล้วแต่รอดูก่อนเพราะว่าวันนี้จะพยายามไม่เดิน
ครับ อยาก ไม่ถ้าเราขายังไม่ดีก็อย่าเพิ่งไปฝืน
ใช่ใช่ใช่มันไม่ได้เลยจริงๆเสียเอาไม่ได้ไม่ได้เลยอันนี้ตรงๆเลยค่ะไม่ได้เลยเพราะว่า
เออ เออ ครับ
เดินมาเมื่อกี้เนี่ย
เออ
มันมันปวดพอมันปวดมากปุ๊บมันเมื่อย
อืม
เข่ามันเหมือนมันหมดแรงมันจะเข่ามันจะสัก
ครับ
หัวเข่าลงอย่างนี้นะกลัว
อืม
ก็เลยไม่กล้า
นี่แหละพี่น้องฤดูปิดฤดูได้กี่ ร้อยแล้ว มาลัย
ไม่ได้หาเลย
โอ้ยนี่พี่น้อง
ไม่ได้ ไม่ได้โพสต์เหมือนคนอื่นเขาเลย
เว้าแม่นเว้าง่ายๆซะนี่แหละ ผู้อยู่เบื้องหลัง นี่โอ้ยแต่แม่นผมเป็น เอฟ ซี แม่น ให้ครูมีมีเด้ ถึงแม่นสิบ่หลายก็น้อย ให้ด้วยน้ำใจไหม
อาจจะมีอยู่อาจจะมีมีอยู่มีอยู่เพราะว่า
โอ้ ครับมีมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิ่งอยู่ดอก
ที่ว่า ได้ยินได้ยินได้ยินมาว่าฝากมากับอันเพื่อนสาวอยู่ลูกเออมันมันก็ก็มี
แม่น เออ เห็นไลฟ์สดนำใดก็เฮ็ดแต่งานเนาะ
แต่ว่าถามว่าให้โพสต์หาปักหมุดบัญชีมิมี่ไม่ทำไม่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 ทำแน่นอนก็คือ
โอ้ ครับ
ไม่ไม่ได้หาแล้วก็
แล้วแต่แล้วแต่เพิ่นจะอ้าปากว่าเออครูมีมีช่วยค่าน้ำเด้อจั่งซี้เนาะ
ใช่ใช่
จั่งอั่นนั่น
อัน มีคน ทักมาคุยด้วยเด้เอฟ
โอ
ซี นี่แหละเขาบอ้กว่าลูกทำไม ไม่โพสต์หามาลัยทำไมไม่โพสต์
เออ
ขึ้นแล้วก็ปักหมุดบัญชีไว้ในโพสต์
แม่น
ก็เลยบอกว่า
ถ้าเอาเอาความรู้สึกผมนะครูมีมีถ้าทำแบบนั้นมันเหมือนกับจงใจเกิน
อันนี้ตอบตอบแม่แม่แม่ไปว่า
ใช่ไหมล่ะ
มิมี่จะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาด
ใช่ๆเหมือนผมเลย
จะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดเพราะว่าหนึ่งอัน
ครับ
เอฟ ซี หลายๆคนเขารู้อยู่
แม่น
เขารู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไรหนึ่งคือเราขอ เพราะว่า เราก็ปวดด้วยกันเลย
เออ
<laughs> เราก็ปวดหัวเขาด้วยเราก็เลยไม่กล้าที่จะทำอย่างนั้น
ครับ แม่น ผู้อยู่ปิดเบื้องหลังพี่น้องเพิ่นบ่กลับบ้านเนาะเห็นแต่ยามใดก็เห็นแต่หยิบชุด
ก็
บางเที่ยก็ปลูก
ปลูกผัก
พืชผักสวนครัวไว้กิน
อัน ถ้าเมื่อยก็นอนพัก
เออ ครับ
นอนพักเสร็จก็ออกไปอยู่กับผักอยู่กับผักเสร็จพอมา
เออ เออ
นอนดูโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์ก็คือหาดูเอออะไรสวยๆงามๆ
อืม
อันคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มานั่งทำงานแป๊บๆก็เหนื่อยก็นอนอะไรเงี้ยก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
แม่น
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ
<laughs> วนเวียนวนเวียน
วงเวียนวนเวียนอยู่
แม่นวนเวียนตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดนอนก็นอนพัก
อยู่แบบนี้ แต่วันนี้ลูกๆมาลูกๆน้องๆแดนมาก็เลย น้องโทรไป เพิ่งตื่นก็เลยมา
อืม
มาหาเด็กๆใช่บอกให้เขาเตรียม
เพราะเราก็เดินทางมื้ออื่น เขา รถบัสเหรอพรุ่งนี้
น่าจะเป็นรถบัส
โอ้รถบัสเดี๋ยวก็ไปกับรถบัส เดี๋ยวดูก่อน
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะพรุ่งนี้พวกเราทีมงาน
ครับฝากเป็นกำลังใจครูมีมีแหน่เด้อพี่น้อง
หมอลำเพชรลำเพลินนะคะพรุ่งนี้ปิดฤดูกาลวันที่สามสิบนะคะถ้าใครมาไม่ได้ก็คือ
ครับ สามสิบ บัตรกลุ่มปิด
บัตรกลุ่มปิด
ร้อยสิบเก้าคะแนน
ราคา หนึ่งร้อยสิบเก้าคะแนนนะคะทักเข้าไปทางเพจเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ครับ ถือว่าโค้งสุดท้ายของฤดูกาลที่สี่แล้วนะครับพี่น้องอยากให้พี่น้องซื้อบัตรไว้เบิ่ง
ใช่ใช่
ย้อนหลังก็ได้เด้พี่น้องบ่แม่นว่าเบิ่งได้ทีเดียว
แต่ก็
สามารถดูย้อนหลังก็ได้
คิดว่าเจ้าของเก่งเติบอยู่ดอก
แม่นแม่น
เก่งเก่งพอสมควรอยู่ดอกเพราะว่า อันอันเนี้ยใครจะว่าไงก็ช่างแล้วแต่แต่ยอมยอมยอมรับเลยว่า ชมตัวเองเลยว่าเก่ง
โอ้เก่งเงียบสุดจนสองคนแหม
เพราะว่า เอ่อ ตั้งแต่ มาอยู่เพชรลำเพลินออกงานวันแรก
ครับ เทิงจัด blocking เทิงพาน้องๆเฮ็ดเนาะเทิงเวทีครูมีมี
เอ่อ ตั้งแต่วันแรก ที่มาอยู่เพชรลำเพลินเนาะ
ครับ
จนถึงวันเนี้ย จนถึงพรุ่งนี้วันปิดฤดูกาล
อืม
อ่าปีที่สี่เนาะ ไม่ได้ลาเลย
นั่น
ไม่เคยลาเลยแม้แต่ป่วยนอนนอนแบบลุกไม่ขึ้นจริงๆหลายๆคนก็เห็นว่าคุยมี่ทำไมไม่ลาพัก
<laughs> ครับ เออ
ไม่ค่ะไม่เคยลาสักงาน
ครับ
ยังขึ้นเต้นอยู่
แล้วก็อีกว่าจะถามอยู่ แล้ว ลูกเป็นยังไงบ้าง ลูกอรซอน
อ๋อลูกสาวลูกสาวโทรมาตลอดลูกสาวบอกว่า
ลูกสาวกล่าวว่า ฤดูกาลนี้จะได้มาไหม
มา
โอ
ลูกสาวว่าใกล้เต็มร้อย้แล้ว
ใกล้เต็มร้อยแล้ว ใกล้จะได้มาแล้ว
เดินวิ่งโชว์แล้วแต่ว่าลูกสาวเดินได้ปกติละแม่วันนี้แม่มากลับมาเดินไม่ได้
โอ้ <laughs> เอาละพี่น้องผู้ใดจะเห็นอรซอนนะครับ
เดินเดินลำบากอ่ะ
พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อครูมีมีว่า ฤดูกาลซีซั่นห้าพ้อกันกับอรซอนเต้นแถวหน้า
อรชรมาแน่นอนค่ะ
แม่นเต้นแถวหน้าเด้อครูอรซอน อ่ะ ขอขอบคุณครูมีมีหลาย ๆเด้อที่
ขอบคุณค่ะ
นะครับ เข้ามาเยี่ยมยาม นะครับ พี่น้อง
เดี๋ยวเอากลับมาถ่ายเนาะ
<laughs> จับจูดเลยเด้นี่พี่น้อง
เออก็บอกไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันอะ
เออ
เออ
จับ
มัน
จูดเลยนะครับ จับจุดครูมีมีเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้ทำนี้เด้อพี่น้อง
ฝากเป็นกำลังใจค่ะ
เดี๋ยวจังมาพบพ้อเดี๋ยวที่ไปถ่ายคลิปหน้างาน ไปกับทีมงานเพิ่นนะครับผู้อยู่เบื้องหลัง สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่กดติดตาม นะครับ ในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินอ่ะเดี๋ยวจังมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ